เพื่อนๆคิดว่าอาหารสุดแปลกที่สุดในชีวิตที่เพื่อนๆเคยกินเนี่ยมันคืออะไรครับผม วันนี้เราจะมาพาเพื่อนๆไปเปิดเมนูพิสดาร สิบ อาหารพื้นเมือง ที่บางคนเห็นแล้วอาจจะต้องขนลุกขนพองกันเลยนะครับ กับความแปลกของอาหารเหล่านั้น บางอย่างถึงขนาดยียวนชวนอาเจียนกันได้เลยนะ แต่บางอย่างนักท่องเที่ยวต่างแดนอย่างเราเนี่ย ก็พอจะลิ้มลองเปิดพิสดารได้อย่างสบายนะ เดี๋ยวเราลองไปดูกันเลยครับ อันแรกนะครับผม ซุปรังนกจากประเทศจีน สำหรับคนเอเชียอย่างเราเนี่ย การทานรังนกคงจะเป็นเรื่องธรรมดา แต่พวกฝรั่งตาน้ำข้าวหรือว่าคนต่างชาติเนี่ย เขาดันรู้สึกว่ามันแปลก ได้ถือว่ารังนกเป็นอาหารที่แปลกประหลาดสุดๆ กับการกินน้ำลายของนกเข้าไปได้ยังไง มันใช่ไหมครับ <laughs> ซึ่งรังนกแท้ๆที่ได้มาจากน้ำลายของนกนางแอ่น ที่สำรอกออกมาแล้วจับตัวเป็นรูปร่างคล้ายกับรังนกนั่นเองนะครับ และรังนกยังเป็นอาหารชั้นเลิศของหลายประเทศในแถบเอเชีย แถมมีราคาแพงอีกด้วยนะ อาหารเมนูพิสดารเนี่ยเลยทำให้พวกฝรั่งเขาแปลกใจว่าทำไมคนเอเชียถึงชอบกินน้ำลายของนกจัง สำหรับผมนะผมคิดว่ามันก็อร่อยนะครับผม รังนกแท้อะไรอย่างเงี้ยนะ โอเคครับผมต่อไปตัวบึ้งทอดของประเทศกัมพูชา นี่ครับผมมาเลยครับผมโดนจนได้นะครับผมตัวบึ้งหรือว่าแมงมุมยักษ์นะครับ ที่เคยเป็นข่าวในบ้านเราอะว่าต่อยคนตาย แต่ที่เขมรเนี่ยตัวบึ้งเนี่ยถูกจับตายให้กลายเป็นอาหารนะครับผม แบบว่ากินได้ทุกส่วนทุกอวัยวะของมันเลยนะ โอ้โห มาทั้งตัวอย่างนี้ก็เฮ้ยเห็นแล้วขนลุกเหมือนกันนะครับผม นะ ที่มันมีให้เลือกทั้งแบบย่างนะครับผม อบทอด เมนูยอดนิยมของคนกัมพูชาเขาเลยนะครับผม มันจะมีเต็มทั่วท้องถนนในเมืองสกุล จังหวัดจำปงจาม ไว้ให้นักท่องเที่ยวได้ลองชิมกัน ใครอยากลองก็เชิญนะครับ ต่อไปเป็นปลาปักกระเป้า ประเทศญี่ปุ่น ฟูกุ หรือเป็นที่รู้กันว่าปลาปักกระเป้า เป็นปลาอีกชนิดหนึ่งที่มีพิษร้ายแรง สารพิษที่ว่าก็คือ เตโตรโดทร็อกซิน ซึ่งมีอันตรายร้ายแรงกว่าไซยาไนด์ถึง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เท่าตัวเลยนะครับ โดยเฉพาะบริเวณหนัง ไข่ เนื้อ ตับ และก็ลำไส้ หากได้รับพิษจากการทานปลาชนิดนี้เพียงเล็กน้อย ก็ถึงแก่ความตายได้เลยนะ แต่เมนูจากปลาชนิดนี้เป็นที่นิยมของคนญี่ปุ่นเป็นอย่างมากเลยนะครับ ด้วยเหตุนี้เองประเทศญี่ปุ่นจึงออกกฎหมายให้เฉพาะพ่อครัวที่มีใบอนุญาตเท่านั้นที่สามารถชำแหละเนื้อปลาปักกระเป้าเพื่อนำมาทำเป็นอาหารได้ ลองคนไม่รู้อิโนอิเน่ไปทำสิครับ เฮ้ย ไม่อยากจะคิดเลยนะครับ ต่อไปครับผม ไข่บาลุตประเทศฟิลิปปินส์ ไข่บาลุตนะครับผมคือไข่ต้มที่มีตัวอ่อนของเป็ดไก่ ผมว่ามันน่าจะมีนกด้วยนะ ที่มันตายอยู่ในอยู่อยู่ในไข่อะครับ สามารถหาทานได้ทั่วไปตามข้างทาง เมนูแบบนี้บ้านเราเองก็มีขายนะครับ แต่เป็นแบบปิ้งหรือว่าต้มนี่แหละ ซึ่งผมก็เคยเห็นคนเขากินกันเยอะนะ ที่เขาเรียกว่าไข่ข้าวอะครับ เออ เคยเห็นเขานำไข่ไปเสียบไม้ปิ้งอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วเดินหาบขายกันตามท้องถนนนะ โอเคครับผม ต่อไป คาสุมาซู เกาะซาร์ดิเนีย ประเทศอิตาลี คาสุมาซู หมายถึงชีสเน่านะครับ หรือที่ชาวซาร์ดิเนียเขาเรียกว่าชีสหนอนนั่นเองนะครับ คือชีสนมเกาะที่ภายในอ่ะมันมีรูพรุนอันอุดมไปด้วยหนอนและแมลงวัน ปัจจุบันชีสชนิดนี้ทาง อี ยู จะกำหนดให้เป็นอาหารที่ผิดกฎหมายนะครับ และผิดหลักโภชนาการอย่างแรง แต่ก็ยังคงมีขายกัน และหาซื้อรับประทานได้จากตลาดมืดนะ คือไอคาสุมาซูนะครับ ชื่อก็โอ้โหเรียกยากนะครับผม ภายในชีสจะมีหนอนตัวขาวใส ความยาวประมาณ แปดมิลลิเมตร ดิ้นดุกดิกอยู่ภายในเป็นจำนวนมากเลยนะ แถมยังกระโดดได้อีกด้วยนะ โอ้ยสยองจังครับผม หากใครเอามือไปโดนเนี่ย หรือเอาอะไรเขี่ยหนอนที่อยู่ในชีสนะครับ พวกมันจะกระโดดใส่ทันทีเลยนะ ดีดตัวได้สูงถึง สิบห้า เซนเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งหนอนเหล่านี้ถือเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยเร่งกระบวนการหมักให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และทำให้ไขมันเนี่ยมันแตกตัว เออ ว่ากันว่าชีสชนิดนี้นะครับ มีความอ่อนนุ่มมาก เนื่องจากมีของเหลวแทรกซึมอยู่ในเนื้อชีส และจะต้องรีบทานในขณะที่หนอนยังมีชีวิต โอ้โห คิดแล้ว อยากจะอ้วกเลยครับผม เพราะถ้ารอให้หนอนตายก่อนเนี่ย ชีสก้อนนั้นจะถือว่าเป็นอาหารมีพิษทันที โอ้ my god ต่อไปครับผม เซอร์สตอมมิ่ง จากสวีเดน อีกหนึ่งในสิบของอาหารแปลกเลยนะครับผม ต้องยกให้จานนี้เลยทีเดียวนะผม แถมยังมีวางขายทั่วไปในซูเปอร์มาร์เก็ตของสวีเดน นั่นมันก็คือเจ้านี่เลยครับผม เซอร์สตอมมิ่ง หรือว่าปลาเฮอริงเน่า อื้อหือ มันก็เหมือนคล้ายๆปลาร้าบ้านเรานะครับ ผมว่านะ <laughs> ผมว่าปลาร้าบ้านเราเนี่ย เจอเจ้าตัวนี้ไปชิดซ้ายไปเลยครับผม ก็แน่แล้วครับผม ดันเป็นปลาเน่าหมักนานแบบเป็นปีนะครับ ไอ้เจ้าเซอร์สตอมมิ่งนะครับผม ผลิตจากปลาเฮอริงนะครับผม ในทะเลบอลติก ปลาเหล่านี้ครับผมจะถูกหมักอยู่ในถังราว หนึ่งถึงสอง เดือน ก่อนนำมาบรรจุลงกระป๋องเพื่อหมักต่อ และรอให้ปลามันเน่าสนิทอีกราว หก เดือน โอ้โห หก เจ็ด แปด แปด เดือนแล้วนะครับผม จนกระป๋องเริ่มบวมเป่ง เพราะภายในมันมีแก๊ส ก็คือมันเกิดจากปลาที่มันเน่าแล้วนะครับผม แก๊สอะเป็นอันใช้ได้นะครับ จากนั้นอะจึงเริ่มนำออกมาขายตามท้องตลาด และมักจะเกิดการระเบิดอยู่บ่อยครั้ง จากแรงดันของแก๊สในกระป๋อง ด้วยเหตุนี้เองครับผมจึงทำให้เจ้าเซอร์สตอมมิ่งอ่ะกลายเป็นวัตถุอันตราย และห้ามไม่ให้นำขึ้นเครื่องโดยเด็ดขาด คนสวีเดนมักรับประทานปลาเน่าชนิดนี้กับขนมปังแผ่นใหญ่ๆบางๆ หรือกับมันฝรั่งต้ม ขณะที่บางคนนิยมทานร่วมกับนม เบียร์ หรือน้ำเปล่า เพื่อให้ทานง่ายขึ้น และผมก็ไม่เข้าใจอีกเช่นเคยว่าจะทานเพื่ออะไรกันครับนะครับ โอ้โห คิดแล้วเหมือนกินปลาร้าดิบอะครับ ไปกันต่อครับผม ปลาหมึกเป็นๆนะครับผม จากประเทศเกาหลีใต้ เมนูนี้มีชื่อว่าซานาจิ กับการเสิร์ฟปลาหมึกสดๆ ตัวเป็นๆที่หั่นเป็นชิ้นๆ ที่ราดด้วยน้ำมันงา ดูแล้วก็น่าลิ้มลองดีเหมือนกันนะครับ เมนูนี้ผมคิดว่ามันน่าจะอร่อยนะครับ แถมยังต้องใช้ความพยายามในการกินอีกด้วย กับการต่อสู้กับเจ้าหนวดปลาหมึกที่ยังคงดิ้นดุกดิกอยู่ ฉะนั้นหากใครอยากลองเมนูนี้จึงต้องใช้ความไวของฟัน และอดทนสูงในการต่อสู้ฟาดฟันกับปลาหมึก ซึ่งอาจจะดูดติดฟันเพดานปากและลิ้นของเรา แถมยังดิ้นดุกดิกไปมาเวลาเคี้ยว จึงต้องเคี้ยวให้ละเอียดก่อนกลืนลงคอ เพื่อไม่ให้เกิดอันตราย ก็น่า น่าจะอร่อย ผมว่านะ น่าจะอร่อย <laughs> ต่อไปครับผมเป็นกาแฟโคปี้รูวากนะครับผม อ่านผิดยังไงขออภัยด้วยนะครับ จากประเทศอินโดนีเซีย หากใครนะครับผมได้ไปประเทศอินโดนีเซียนะครับผม คงต้องไปลิ้มลองขอชิมกาแฟชนิดนี้แน่นอน มันเรียกได้ว่าเป็นกาแฟที่หายากและมีราคาสูงนะ ซึ่งเขาว่ากันว่านะครับผม มันเคยแพงที่สุดในโลกมาแล้วครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับเมล็ดกาแฟที่ว่าเนี่ยได้มาจากมูลของเจ้าตัวชะมดนะ สัตว์ชนิดนี้จะกินผลกาแฟสดเข้าไปนะครับ แล้วขับถ่ายเมล็ดกาแฟออกมา กล่าวกันว่าเมล็ดกาแฟที่ผ่านกระบวนการนี้จะมีกลิ่นหอมและรสชาติดีเป็นพิเศษ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยลองนะครับผม น่าอยากจะลองอยู่นะ โอเคครับผม อันดับต่อไป หัวใจสดๆของนกพัฟฟิน จากประเทศไอซ์แลนด์ เมนูนี้ช่างโหดร้ายเสียนี่กระไรนะครับผม กับการเปิดพิสดารนกพัฟฟิน ที่ถือว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์เลยนะผมว่านะ แต่สำหรับคนไอซ์แลนด์เนี่ย การจับนกพัฟฟินหักคอ ถลกหนัง ควักหัวใจสดๆ มาจกทานกันเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องปกติ ส่วนเนื้อจะถูกนำไปรมควัน ย่างหรือว่าทอด หรือกลายเป็นเมนูอันโอชะตามภัตตาคารอาหารหรูๆนะ อื้อหือ ฟังแล้วมันก็นิดนึงเนาะ ปัจจุบันนี้ประชากรนกพัฟฟินกำลังลดลงอย่างมาก โดยการไล่ล่าของมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับด้วยวิธี Sky Fishing หรือใช้ตาข่ายขนาดใหญ่ดักจับนก ซึ่งทำให้ลดลงอย่างรวดเร็ว ซึ่งบ้านเรามันก็มีนะครับผมการใช้ตาข่ายในการจับนกนะ อันดับสุดท้ายครับผมก็มาถึง เหล้าดองงูจากเวียดนามนะครับ เหล้าดองงูนะครับผมมันก็คือยาโดปนะครับผมชั้นเลิศของคนเวียดนามเลยนะกับการจับงูดองแช่ลงในขวดโหลแม้ว่างูนั้นจะมีพิษก็ตามแต่คนในท้องถิ่นเขาว่าหากงูถูกแช่เหล้าเป็นเวลานานๆเหล้าจะทำให้พิษค่อยๆเจือจางและถูกทำลายไปในที่สุดจึงสามารถดื่มได้โดยไม่เป็นอันตรายโอเคครับผมนี่ก็คือสิบอันดับนะครับที่ผมจัดมาให้เพื่อนๆได้มาดูกันนะครับแล้วเป็นยังไงครับผมใครอยากลองเมนูไหนบ้างครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะถ้าใครชอบคลิปสนุกๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งไว้เพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไปของผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ